ครับผลการ test หลังจากติดตั้งแล้วนะครับ ทั้งชุด สปริงวาล์ว โช้คหน้านะครับทั้งสองข้างเป็นของ Ohlins นะครับ เซ็ตน้ำมันใหม่ของ Ohlins รวมถึงโช้คหลังครับ ของ Monkey ครับตรงรุ่น ตัวเล็กแต่คุณภาพเทียบเท่ากับบิ๊กไบค์ Ohlins ถือว่าใส่ใจพอสมควรครับทำให้เรา สามารถที่จะปรับ ค่า compression และค่า rebound ได้ ปรับค่า preload ได้ในขณะที่โช้คบางรุ่น ไม่มี sub tank ไม่มีการปรับ rebound ไม่มีการปรับ compression ให้เลย ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก ราคาอาจจะสูงแต่คุณภาพเขาโอเคเลยครับมีฟังก์ชันให้เราปรับเล่นพอสมควรเลย มาเรียกเลยว่ามาครบดีกว่าอย่าเรียกว่าพอสมควรเลย นี่ฮะโช้คหน้าหลังจากที่เรา ติดตั้งใหม่ๆแล้ว ช่วงล่างด้านหน้านี่ ดีมาก ดีกว่าเดิมมากเพราะว่าของเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะ นิ่มย้วย แม้แต่แค่ขึ้นไปนั่งเนี่ยก็รู้สึกเลยว่าโช้คมันมันมันกดลงมาเยอะ ด้วยประสิทธิภาพของสปริงเดิมแล้วก็น้ำมันเดิม ไม่สามารถที่จะรองรับการขับขี่ที่สนุกสนานได้แล้วครับ เมื่อเราได้ทำการเปลี่ยนแล้วเนี่ย ทางตรงเนี่ยรถ นิ่งขึ้นเยอะครับใช้ความเร็วเนี่ยก็ยังนิ่งขึ้น นิ่งกว่าเดิมเยอะมาก เวลาเข้าโค้งนี่ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นเพราะว่าโช้คหลัง เรา ปรับให้ มีความแข็งขึ้นกว่าเดิม แล้วจังหวะ rebound เนี่ยมันก็จะคืนตัว ไม่ดีดแรงเหมือนเหมือนตอนแรกในโช้คเดิมนะฮะ โช้คเดิมนี่ ยุบปุ๊บเด้งเลย ไม่มีแรงหน่วงไม่มีอะไรเลยฮะ แล้วจังหวะยุบก็ยุบยุบเร็วยุบแรง เรียกได้ว่า เป็นรถที่ เป็นโช้คที่ขี่สำหรับคนที่น้ำหนักเบาๆแล้วก็ขี่กินลมชมวิวจริงๆครับ แต่คันนี้ลูกค้าต้องการขี่ใช้งาน ขี่ท่องเที่ยวครับ แล้วก็ชอบในการตกแต่งด้วย เลยสั่งมาครบชุดเลยฮะ ถือว่า ชุดนี้ออกมาคุ้มค่าคุ้มราคาครับ อย่าไปมองที่ใส่รถอะไรนะฮะ มองดูว่าประสิทธิภาพของของโช้คเนี่ยเขา ทำออกมาแล้ว มัน มี performance ขนาดไหน บางคนอาจจะไปเทียบราคา โอ้โห แพงกว่า ที ร้อย แพงกว่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ในโช้คหน้านะฮะ แต่ว่าชุดนี้มาเต็มกว่าครับ ดีกว่า โอเคครับ ใครสนใจ เรื่องช่วงล่าง โช้คสปริง Ohlins เข้ามาปรึกษาที่บ้านนาได้เลยครับ ติดตั้งมาตรฐาน Ohlins ครับ ปรับเซตค่า sag ให้ ปรับเซตค่า rebound ให้ ให้เข้ากับ ผู้ขับขี่ของแต่ละคนแต่ละคันนะครับ ไม่ใช่ว่ามาถึงก็จับใส่แล้วก็เสร็จนะฮะ อันนี้ผ่านการปรับเซตมาแล้ว ก็ไม่ต่างอะไรกับรถสนามเลย โอเคครับ ขอบพระคุณครับ